สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันหนึ่งของ Joomla ที่น่าใช้ นั่นก็คือการกู้คืนเมนูที่ถูกลบด้วย Trash Manager นะครับ Trash Manager นั้นมีหน้าที่สำหรับการกู้คืนเมนูที่บางครั้งเราอาจจะเผลอทำการลบไป ให้เราสามารถ restore กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ เราลองไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องล็อกอินเข้าสู่ Administrator ก่อนนะครับผม จากนั้นเราจะทำการลองทดสอบลบเมนูดูนะครับ ผมจะลองลบเมนูจากเมนู main menu นะครับ นี้เราจะเลือกมาสักอันหนึ่งผมจะเลือกเมนู Flag ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ touch ไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เมนู Flag ผมหายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะกู้เมนูตัวที่เราลบกลับคืนมา ก็ให้เราเลือกที่เมนูเมนูนะครับ แล้วก็เลือกเมนู Trash นะครับ ในเมนู Trash ก็จะเห็นรายชื่อเมนูที่เราลบไปแล้วนะครับ เราอยากได้ตัวไหนกลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้าบรรทัดนั้นนะครับ จากนั้นก็ทำการกดที่เมนู Restore นะครับ ก็จะมีข้อความยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเราต้องการ Restore เมนูนี้กลับคืนมาใช่ไหมเราก็ตอบเราก็คลิก Restore นะครับ ก็ตอบโอเคครับ ตอนนี้ใน Trash Manager เนี้ยเมนูของผมหายไปแล้วนะครับ ลองไปดูที่เมนเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ เราไล่ลงมานะครับ เห็นไหมครับว่าเมนูฝ่ายของผมเนี่ยกลับมาอยู่ในเมนูหลักแล้วนะครับ แต่ว่าสถานะจะเป็นการปิดการทำงานและลำดับเนี่ยก็จะเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนและทำให้เมนูนี้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็จะดูจากเมนูหลักๆในเมนเมนูนี้นะครับว่าออเดอร์ของแต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไงอาทิเช่น Home เนี่ยอยู่ที่ออเดอร์หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ Joomla Overview เนี่ยอยู่ที่ออเดอร์สองนะครับ ส่วน Joomla License เนี่ยอยู่ที่ออเดอร์สามดังนั้นเราจะให้เมนูแฝงของเราเนี่ยไปอยู่ที่ออเดอร์สองนะครับ แล้วก็ทำทำการเปิด แล้วก็ทำการเปลี่ยนออเดอร์นะครับเป็นเลขสองเสร็จแล้วก็ทำการ save order ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเมนู Flag เนี่ยก็คือขึ้นมาอยู่บนเมนูด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำเมนู Flag มาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ